ค่ะเดี๋ยวเบิร์ดจากเรื่องของสุขภาพเดี๋ยวเราไปติดตามในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำกันบ้างนะคะกับโครงการขุดลอกแก้มลิงกุดชีเฒ่าพร้อมอาคารประกอบอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อเป็นการบรรเทาอุทกภัยในช่วงน้ำหลากและกะเก็บกักน้ำไว้ใส่สำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตรในช่วงหน้าแล้งน้ำนะคะเดี๋ยวไปติดตามกับสารคดีสายน้ำแห่งพระเมตตาแก้มลิงกุดชีเฒ่าอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
พื้นที่ขุดลอกแก้มลิงจำนวนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ของตำบลสร้างก่อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่าง ได้ดำเนินการขุดลอกตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ให้พลโทเรวัตบุญทัพ แม่ทัพภาคที่สองให้พัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำธรรมชาติให้เป็นแก้มลิง เพื่อเก็บกักน้ำหลาก และปล่อยน้ำคืนในยามแล้ง แนวทางนี้กลายเป็นต้นแบบการบริหารจัดการน้ำทั่วประเทศ นายเชิดชัยมาลัย วิศวกรชลประทานชำนาญการพิเศษ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่างกล่าวว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธาน ในการสืบสานรักษาต่อยอดให้องคมนตรีรับผิดชอบดำเนินการในรูปแบบของคณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการ ในการพัฒนาแหล่งน้ำสองฝั่งลำน้ำชีอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน สิบห้า โครงการ ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่างจำนวน หก โครงการ และหนึ่งในนั้นคือโครงการขุดลอกแก้มลิงกุดชีเฒ่า พร้อมอาคารประกอบ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี
ลักษณะโครงการจะเป็นโครงการขุดลอก แก้มลิงดินขุดประมาณหนึ่งล้านห้าแสนลูกบาศก์เมตรนะครับ จากเดิม พื้นที่บริเวณแก้มลิงกุดชีเฒ่าแห่งนี้มีความจุอยู่เพียง หกแสนลูกบาศก์เมตรนะครับเมื่อขุดระยะลึกความลึกก็ประมาณสี่เมตรขุดลึกได้หนึ่งล้านห้าแสนนะครับก็ เพิ่มจะทำให้ความจุของน้ำเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งล้าน สองล้านหนึ่งแสนลูกบาศก์เมตรนะครับพื้นที่ ที่ได้รับประโยชน์ของสองฝั่ง กุดชีเฒ่าแห่งนี้นะครับจะอยู่มีพื้นที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ไร่ครอบคลุมพื้นที่ของสองตำบลนะครับคือตำบลสร้างถ่อกับตำบล สาธาตุ
นายประสิทธิ์ชมพูพื้น เกษตรกรบ้านแดงหม้อ อำเภอเขื่องในบอกว่า ก่อนหน้านี้สภาพพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม เมื่อเข้าช่วงฤดูฝน น้ำก็จะเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรเสียหายเป็นวงกว้าง พอเข้าช่วงหน้าแล้ง แก้มลิงมีความตื้นเขิน ปริมาณน้ำไม่เพียงพอ ไม่สามารถเก็บกักน้ำได้ หลังจากขุดลอกแก้มลิง คาดว่าน่าจะสามารถทำนาได้อย่างน้อยปีละสามครั้ง โดยเฉพาะผลผลิตต่อไร่เพิ่มเป็นเท่าตัว
สภาพพื้นที่ครับราบ น้ำมาน้ำท่วมครับ น้ำมาน้ำท่วมถ้าน้ำเยอะ ถ้าน้ำไม่เยอะก็ไม่ท่วมครับปีกายไม่ไม่ท่วมท่วมไม่หมด แต่พอหน้าแล้ง หน้าแล้งเราทำนาปังได้ แทนทดแทนนาปีไง ทำนาปังได้ครั้งเดียวครั้งสองนี่บุดหวิดน้ำจะหมดเพราะมันตื้นมันเขินไงครับทางโน้นน่ะตื้นเขินเพิ่งมาขุดลอกนี่มัน คาดว่า น้ำจะเยอะน่าจะทำนาปังได้อย่างไม่มีก็สองหรือสามครั้ง ถ้าสามครั้งนี่ผลผลิตก็ต้องเพิ่มขึ้นเคยได้ปีละแสนก็ต้องปีละสามแสน
นอกจากการแก้ปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วมแล้ว โครงการยังส่งผลให้ชุมชน มีน้ำกินน้ำใช้ที่มั่นคง ลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติ และเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรอย่างยั่งยืน และทุกคนในหมู่บ้านช่วยกันดูแล เพราะรู้อยู่แก่ใจว่านี่คือน้ำพระราชทาน โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเสใบล่าง กรมชลประทาน ได้ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การออกแบบ การใช้ประโยชน์ไปจนถึงการดูแลบำรุงรักษาระบบ ให้ใช้งานได้อย่างมั่นคง จากพระราชดำริสู่โครงการรูปธรรม จากผืนน้ำตื้นเขินสู่แก้มลิงหล่อเลี้ยงชีวิต วันนี้กุดชีเฒ่า กลายเป็นแหล่งน้ำแห่งความมั่นคง ที่ชาวอำเภอเขื่องในจะร่วมกันรักษาด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความจงรักภักดี